เก็บง่าย หิ้วสบายคล้องแขนได้ด้วย ทาดาน สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมารีวิวหูฟังใหม่ล่าสุดจาก Apple นะครับ นั่นก็คือตัว AirPods Max นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เราก็ได้มาประมาณสัก 4 วันแล้วนะครับ เราก็ทำการทดลองใช้งานมัน วันนี้เราก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่ามันเป็นยังไงบ้างสำหรับคนที่เตรียมตัวจะซื้อหูฟังนี้สำหรับปีใหม่นี้นะครับผมกล่องเป็นอย่างนี้ครับ ก็เป็นกล่องใหญ่ ๆ ประมาณนี้ แล้วก็ หูฟังตัวนี้ก็ขนาดเท่ากับของจริงนะครับ กล่องใหญ่น่าดูเลยด้านหลังเป็นแบบนี้ครับ นี่ครับจะได้เห็นแล้วใช่ไหม นี่ครับก็ นี่คือเจ้าตัวหูฟังตัว AirPods Max นะครับ ซึ่งในกล่องหลายคนอยากรู้มีอะไรก็แกะกล่อง ในกล่องนะครับ มันก็จะมาพร้อมกับไอตัวหุ้มกระดาษขาวตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับยัดเข้ามาในตัวหูฟังนะ แล้วก็ข้างในนั้นก็จะมี แค่นี้ครับ มีคู่มือ แล้วก็สายซึ่งจะเป็นที่แรกเราผมเข้าใจในโพสต์ที่ผมโพสต์ลงไปในเพจนะครับ บอกว่าเป็น USB-C ก็สรุปมันเป็น USB-C ครับ อ้าวพูดทำไม ไม่ใช่ครับ สรุปมันเป็น Lightning ครับ แต่ว่าอีกด้านหนึ่งมันเป็น USB-C ซึ่งตัวนี้ก็เหมือนเอาไปใช้กับตัวที่ผลิตใน iPhone 12 นะครับ ก็มีแค่นี้คู่มือกับสายชาร์จ แล้วก็หูฟัง หมดแล้วครับ ซึ่งต้องบอกว่าราคาตัวนี้นะครับ ที่ได้มา ซึ่งเราซื้อมาจาก eBay นะครับ เสียภาษีนำเข้าแล้วเนี่ย ตกประมาณ 29,000 บาทครับ ก็มาดูกันที่ได้มาข้างในเป็นนี้นะครับ แล้วก็ เห็นกันไหม สว่าง นี่นะครับ ก็ เป็นซองรูปร่างสำหรับตัวผมว่ามันเหมือนบรานิดนึง แต่ถามว่าถูกใจไหมอย่างแรกเลยนะครับต้องบอกว่าเคสเนี่ย ฝรั่งด่ากันมากเลย ไม่ค่อยชอบกันในเมืองนอก แต่สำหรับผมนะครับ เนื่องจากผมมีหูฟังที่เป็นแบบว่าเขาเรียก overhead ป่ะหรือว่าครอบหัวเนี่ย หลายตัวมากเลยนะครับ ที่ใช้งานมา ผมไม่ค่อยชอบเพราะว่าส่วนใหญ่หูฟังอย่างของ Beats เองเนี่ยจะเป็นเหมือนกับกล่อง shell ใหญ่ๆ แข็งๆ ใส่กระเป๋าเดินทางนี้เปลืองพื้นที่มาก ตัวที่เล็กหน่อยอย่าง Sennheiser ก็ยังเป็นแบบค่อนข้างกันกระแทกทุกอันเลยครับ ตัวนี้เป็นตัวเดียวเลยนะครับ ที่มันขนาดเท่าหูฟังเลย แล้วก็ มีพื้นที่เราสามารถวางโน่นนี่นั่น ถ้าเราอยากให้อะไรป้องกันมันหน่อย แล้วก็ เราก็เรียกว่าเอาผ้าคลุมมันก็ได้นะครับ เก็บง่าย หิ้วสบายคล้องแขนได้ด้วย ผมว่าสะดวกมากเลยนะครับดังนั้นตัวนี้สำหรับผมเองผมชอบนะ ก็กันแต่กันเลยไม่ค่อยได้หรอก มันก็แค่กันฝุ่นกันอะไรนิดนึง เปิดก็จะเป็นแม่เหล็กนะครับ ดึงออกมา ซึ่งตัวเคสเนี่ยจะทำให้ตัวหูฟังเนี่ย sleep หรือหลับไปด้วย เวลาที่เรา ไม่ใช้งานมันละ ที่ไม่ชอบนิดนึงก็คือตรงเนี้ยมันจะชอบเสียดสีกัน เห็นไหมฮะ ซึ่งพอมันเสียดสีกันเนี่ยมันรู้สึกว่าถ้าระยะยาวเนี่ย ถ้าเราไม่คือส่วนตัวผมอาจจะไม่พกไอ้นี่ด้วยซ้ำอ่ะ ฉะนั้นถ้าไม่พกเนี่ย กลัวว่าวันหนึ่งมันน่าจะเป็นรอย AirPods Max นะครับ มีทั้งหมด 5 สีด้วยกัน ก็มี Space Gray สี Silver นะครับ แล้วก็มีสีใหม่คล้ายๆกับตัว iPhone ก็คือสี น้ำเงินนะครับ สีชมพู แล้วก็ออกแดงๆ แล้วก็สีเขียว จริงๆผมจองสีน้ำเงินไปด้วย น่าจะเป็นสีที่สวยสุด แต่ว่าคนขายใน eBay บอกว่าถ้ารับสีน้ำเงินเนี่ยจะได้ช้าประมาณ 3 วัน ก็เลยไม่อยากรอ นะครับ เป็นสีที่หาง่ายสุดก็คือสีดำกับสีเงินนะครับ ตัวนี้หูฟังนะครับ ทุกคนก็คือสำหรับคนที่ไม่ได้ดูคลิปหรือเห็นข้อมูลมาก่อน มันจะถอดตัวนี้ได้ครับ เป็นแม่เหล็ก ตัวนี้ราคา 2,000 บาทนะครับ แยกซ้ายขวา เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ครับ มันจะเขียน L กับ R เห็นไหมฮะ นี่ ก็ อ้าวแย่ละซึ่ง ตัวนี้ก็เป็นโฟม เนี่ยครับ ซึ่งเราสามารถสั่งใน Apple ได้นะครับอันละ 2,000 บาทมาเปลี่ยนสี เหมือนกับอารมณ์สายของ Apple Watch เราอยากจะ mix and match กันก็แล้วแต่คนเพื่อมีหูฟังที่มีรูปร่าง มีสีสันที่ไม่เหมือนกัน ก็แปะอย่างนี้ ซึ่งในตรงนี้ก็จะเขียนเหมือนกันครับ ถ้ากล้องมันกลับหลังขออภัยนะครับ ก็นี่ครับ L R นะครับ ข้างในก็จะเป็นลำโพง ตัว driver ที่ Apple Design มา ครับ ก็ประมาณนี้ เราก็จะมีรูตรงนี้ให้เล็กๆ รูนี้ไว้สำหรับเช็คว่าหูเราใส่หรือยังนะครับ เราแปะเข้าไปคืน แปะง่ายครับ แปะก็อยู่ละ ซึ่ง ที่ผมชอบมากๆเลยนะครับ ก็คือ นี่ครับ ขามันเนี่ย มันดูเป็นตัว Apple ที่สุดแล้วมั้ง จะเป็นวาวๆอย่างเงี้ยครับ สองข้างเลย ดึงออกมาได้ ใช้งานง่ายมากนะครับ ก็เวลาสวมใส่ก็ใส่ นี่ครับลุก ดูเป็นไงบ้าง ก็ใหญ่ ซึ่งถามว่าดูออกไหมว่าเป็น Apple ก็แฟนผมนะครับ เห็นใช้งานก็บอกไม่รู้ยี่ห้ออะไรเลย แต่ถ้าผมสังเกตก็ตัวนี้แหละมั้งที่จะดูเป็น Apple ที่สุด มันเป็นสแตนเลสแบบ steel นิดๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็เป็น ผ้าตะข่ายเป็นผ้านะครับ ก็ นุ่มนิ่ม ใช้งานง่ายมากเลย ดูเบาสบาย ตัวนี้ก็เป็นโครงแข็ง เวลาเราใส่ตัวนี้จะโดนศีรษะโดนหัวเรา ก็ใส่แล้วก็ไม่แน่น แต่น้ำหนักมันก็มีน้ำหนักนะครับ เนี่ยก็หนักใช้ได้อยู่นะ ไม่ใช่ว่าเบาๆ ก็ประมาณหูฟังบีดอะครับ กลางหมุนได้ด้านนี้หมุนได้อย่างนี้ ด้านนี้หมุนได้แค่นิดเดียว กลับมานิดนึง แต่ว่าก็ใช้งานง่าย กางออกแล้วใส่หูฟัง กางได้เยอะมากนะครับ โอเค พอใส่ สิ่งที่ผมชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือ โหมด transparent นะครับ ก็คือการที่แบบเราสามารถฟังเสียงข้างนอกเนี่ย เราใส่เข้าไปแล้วเนี่ยกับไม่ใส่เนี่ย มันต่างกันอยู่แค่ประมาณ สำหรับผม drop เสียง drop ลงไปประมาณ 5-10% ไม่เกินเนี่ย จะบอกว่าเนี่ยเราพูดเนี่ย เราได้ยินเสียงตัวเราเองอะครับ เหมือนกับเรา ไม่ได้ใส่หูฟังเลย ดังนั้นเราสามารถใช้ชีวิตปกติเดินไปเดินมาคุยกับคนได้เลยนะครับ เดี๋ยวทีนี้มาดูการทำงานกัน ปุ่มมันจะมี2ปุ่มแบบนี้ มีแค่นี้เลยนะครับ เพื่อนเห็นไหมฮะ ก็จะมี ตัวนี้คือ Digital Crown เหมือนในตัวของ Apple Watch นะครับ แต่ขนาดเนี่ยไม่เท่ากันก็คือ Apple Watch เนี่ยจะเล็กกว่านิดนึง เห็นไหม นี่นะครับ แต่ว่าก็หลักการก็ทำงานเหมือนกันครับ ก็คือเราหมุนตรงนี้นะครับ เพื่อเพิ่มเสียงลดเสียง แล้วก็ปุ่มตรงนี้กดลงไปเพื่อ play and pause กด start เพลงแล้วก็หยุดเพลงนะครับ ส่วนปุ่มนี้ทำหน้าที่โดยการเราตั้งค่าในแอปได้นะครับ ในแอปใน setting ของ Bluetooth เนี่ย เราสามารถตั้งได้ก็คือกดครั้งหนึ่งจะเป็นโหมด transparent ก็คือได้ยินเสียงภายนอก อีกครั้งหนึ่งก็เป็น noise cancel ก็คือจะไม่ได้ยินเสียงภายนอก หรือเราจะตั้งเป็นอีกอันหนึ่งก็คือ off ก็ได้ คือมี 3 จังหวะ แต่ส่วนตัวผมมองว่าแค่2กดไปมา toggle สลับกันก็พอละ ส่วนหมุนเนี่ยเราสามารถตั้งได้นะครับ ในแอปสามารถปุ่มหมุนได้ในเป็นเพิ่มเสียงลดเสียงก็ตาม การใช้งานของบุคคลประมาณนี้ เดี๋ยวลองมาลองฟังเพลงกันดูครับ ก็จริงๆก็ ลองแล้วแหละ ก็นี่ครับพอเรากด นะ กดหนึ่งทีหยุด หนึ่งที play กลับด้านขออภัยนะครับ กด2ทีเปลี่ยนเพลง กด3ทีกลับไปเพลงเดิม กด1ทีหยุด กดอีกที play กด2ทีเปลี่ยนเพลงไปข้างหน้า กด3ที กลับเพลงก่อนหน้า กด4ที ไม่เกิดอะไรขึ้น ก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้นะครับในเรื่องของเสียงต้องบอกว่าผมเนี่ย ไม่ได้เป็น ผู้เชี่ยวชาญ ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอันนี้ไม่ได้ยินเสียงตัวเองละ อันนี้ได้ยินเสียงตัวเองไปด้วยนะครับก็หมุนอย่างนี้เพิ่มเสียง ลดเสียงหมุนกลับเพิ่มเสียง ผมอ่ะไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องเสียงนะครับต้องบอกว่าก็มีหูฟังใช้อยู่ก็มี Sennheiser มี Bose มี อีก มี Beats ประมาณนี้ครับส่วนตัวผมจะชอบหูฟังสไตล์ผ่อนคลายเสียงแบบเป็นเหมือนกับเป็นเหมือน monitor headphone มั้งเขาเรียกก็จะเป็นแนว Sennheiser นะครับส่วนตัวผมไม่ได้ชอบตัวนี้เท่าไหร่เสียงก็คือดีนะครับก็มีมิติอยู่ประมาณนึงแล้วก็ฟังได้ แต่ว่าถ้าชอบฟังบ่อยๆแล้วก็รู้สึกว่ามันก็แบบ มันไม่ได้มีรายละเอียดเสียงแบบชัดเจนในอะไรชัด สักอย่างอ่ะก็คือเอาไว้ฟังเพลงได้ปกติดูหนังได้ปกติแต่ว่า ไม่ได้ชอบมากนะครับก็ แต่ว่าไม่ได้บอกว่าเสียงมันแย่อะไรอย่างนี้นะครับก็คือเสียงมันก็ได้มาตรฐานกลางๆแหละแต่ว่าสำหรับผมเองผมว่าหูฟังที่อยู่ในตลาดประมาณ 10,000 บาทเนี่ยทำได้รู้สึกว่าไม่ต่างอ่ะก็เลยไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ ก็ลองไปลองฟังกันดู โดยรวมก็ แต่ก็ถามว่าอ่ะแต่ที่ชอบบ้างก็คือหนึ่ง มันเป็น หูฟังสำหรับApple Ecosystem ก็คือถ้าคุณมี Apple มี iPhone iPad Mac นะครับเนี่ยเราใช้แค่ Apple ID เดียวกันเนี่ยเราสามารถสวิตช์อุปกรณ์ไปมาได้ ซึ่งตัวนี้ดีมากนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งสำหรับคนที่ใช้งานตัวนี้ในการเป็นตัว หูฟังบลูทูธสำหรับเว็บสำหรับพูดคุยเนี่ย ต้องบอกว่าผมใช้พวกหูฟัง wireless มาหลายตัวอย่างแม้กระทั่งเป็นพวก หูฟังอย่างอะไรนะ ตัว B&O มีอะไรหลายตัวครอบหูผมก็มีนะตัว H9 มั้ง พอดีวันนี้ไม่ได้เอามารีวิวให้ดูนะครับ แต่ว่าโดยรวมก็ผมจะชอบของตัว B&O มากสุด ถ้าลองจาก Sennheiser จำได้ละ แต่ถ้าเป็นหูฟัง wireless ไร้สายเนี่ย ผมจะชอบเฉพาะของ Apple อย่างเดียวที่มันเวลาพูดคุยแล้วเนี่ยเสียงสนทนาอีกฝั่งหนึ่งอะฟังเราชัดมาก ในขณะที่ถ้าเป็น อุปกรณ์ของ ค่ายอื่นนะครับ อย่างตัวที่หลุยส์วิตตองมันเอามาทำเป็นหูฟังไร้สายอ่ะน่าจะเป็น Master Dynamic อ่ะอันนั้นน่ะเสียงแย่มากพูดไปแล้วเขาไม่ค่อยรู้เรื่องเลย แล้วก็ตัว B&O ไอ้ตัวที่เป็น น่าจะอยู่แถวนี้ นี่นี่ตัวนี้ครับ B&O ตัวไหนสักตัวนี้แหละ ตัวเนี้ยก็คู่สนทนาก็ไม่ค่อยได้ยินเสียงนะครับ แต่ว่าตัวนี้ก็ฟังเพลงดี ตัวนี้ก็เป็น noise cancel เหมือนกันนะครับ แต่ว่า noise cancel ก็ทำได้ ไม่ดีเท่า ตัวนี้เหมาะสำหรับพกพาขึ้นเครื่องเพราะมันเล็ก ตัวของหลุยส์วิตตองที่มันทำของ Master Dynamic ตัวนั้น หนักไปนิดนึงครับ แล้วก็เสียงก็ไม่ได้รู้สึกว่าไม่ได้ดีเท่านะครับ ก็สรุปเรื่องเสียงนะครับ ฟังได้ ไม่คุ้มเท่าราคา ยิ่งถ้าซื้อราคาพรีเมียมยิ่งไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าทีนี้ ความดีก็คือ connectivity ต่างๆ ในการใช้อุปกรณ์ของ Apple System เนี่ยก็คือดีหมดเลยนะครับ สะดวกมากๆ น้ำหนักใส่ถือว่าดีมากนะครับ ใช้งานได้ระยะยาว แบตเตอรี่ดีสุดๆ อันนี้ก็คือชมเลยครับ แบตเตอรี่เนี่ยอยู่ได้เป็นวันสบายเลย กลับถึงบ้านก็ชาร์จได้ก็ยังไงก็ใช้เต็มวันได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ เจ๋งอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องนี้ครับ Spatial Audio ซึ่งมันจะมีใน AirPods Pro แล้วก็ AirPods Max เท่านั้น มันคือการจำลอง ห้องห้องหนึ่งมันจะเหมือนตัวนี้ผมเชื่อว่ามันจะเอามารองรับกับอุปกรณ์ AR แล้วก็ VR ของ Apple ในอนาคต หลักการก็คือปกติเวลาเราฟังเพลงเนี้ย เราฟังปุ๊บเสียงมันจะออกจากซ้ายไปขวาถูกไหมครับ เราหันหน้าอย่างนี้เสียงก็ออกจากซ้ายไปขวาปกติ เพราะว่า มันเป็นมาสเตอริโอนะครับ ทีนี้พอเราใช้งานเป็นแบบ เสียง 5.1 อย่างพวก ดูหนังอะครับ เราดูหนังปุ๊บหน้าจออยู่ตรงนี้ เสียงกลางก็ต้องอยู่ตรงนี้ แล้วมี surround รอบๆ ถ้ามันทำได้มันก็จะมีอารมณ์ประมาณนี้ โอบล้อมหน่อย แต่ว่าเวลาเราหันหน้าหนีจากหน้าจอปุ๊บ เสียงมันก็ตามไป เพราะว่าเสียงมันจะ fix อยู่ที่หูเราใช่ไหมครับ แต่ตัว Spatial Audio ที่เป็นของ Apple เนี่ย มันก็เป็นอะไรที่แปลกมาก คือมันจะทำให้เสียงมันอยู่ตรงนี้เท่านั้น อยู่ที่ตำแหน่งของ device ที่เราดูอยู่ครับ แล้วเราหันหน้าหนีเนี่ย เสียงมันก็จะบิดตาม มันทำให้เราอารมณ์เหมือนกับเราดูในโรงหนัง เพราะว่าเสียงจากโรงหนังมันอยู่ตรงกลาง แล้วเราหันซ้ายเสียงก็อยู่ตรงนี้ ซึ่งพอมันหันทางนี้ปุ๊บเนี่ยความ surround ของเสียงก็ยังเหมือนเดิม ซึ่งจุดเนี้ยผมว่าเป็นจุดที่ เป็น game changer เลยสำหรับการเอาหูฟังมาดูหนัง คิดภาพว่าถ้าเอามาดูหนังเล่นเกมได้นะครับ แล้วหูฟังมันทำแบบนี้ได้เนี่ย มันก็ผมว่าตอบโจทย์ใครหลายคนมากเลย เพราะว่า มันให้อรรถรสในการดูหนังที่เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงในที่หูฟังอื่นทำไม่ได้นะครับ ต้องยอมรับในชิปของ Apple ตรงนี้มาก น่าจะมาจากตัว H1 มั้ง หรือไม่ก็อะไรสักอย่างผมไม่ค่อยคล่องเรื่องสเปคนะ ก็สรุปตามนี้ครับว่า เป็นหูฟังที่ดีนะครับ ในราคาที่เกินค่าตัวไปนิดนึงในตอนปัจจุบัน ถ้าราคา 20,000 ผมก็มองว่า ในคู่แข่งเขามันก็ไม่มีตัวไหนมาแข่งเขาได้ ก็ถ้าอยากได้หูฟังที่มีฟีเจอร์ประมาณนี้สะดวกในการพกพาแบตเตอรี่อึด รูปร่างดีใส่สบายก็แนะนำครับ แต่เชื่อว่าในอนาคต Apple ไม่ออก Product ตัวเดียวอยู่แล้วนะครับ ยังไงยังไงเดี๋ยวสักพักหูฟังตัวนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนหรือการ change ใหม่ในอนาคตอาจจะดีขึ้นกว่าเดิม ถ้าไม่รีบนะครับ ก็ช่วงนี้โควิดก็มีด้วย ก็ไม่ต้องรีบใช้เงินกันมาก ก็รีวิวให้แล้ว เอาไปลองฟังกันดู แล้วก็ถ้ายังไม่รีบก็รอซื้อรุ่นหน้าแล้วกัน ครับผม หากยังไงคอมเมนต์นี้ถ้าหากถูกใจนะฮะโดนใจยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับผม สวัสดีครับ